แต่ว่าจริงไม่ต้องเดาหรอกคุณผู้ชมมันน่าทำให้เราเนี่ยว่ายน้ำเร็วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมเร็วเกินอันนี้เร็วเกิน เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่น mod นี้กันนะครับก็ภายใน mod นี้เนี่ยมันก็จะมีโทเทมเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับแบบเขาบอกว่า สี่สิบสาม โทเทมใหม่เลยเหรอรีวิวนี่คือแบบ สามพันเจ็ดร้อย เลยนะครับเยอะจัดอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมโอเคมาจากวันนี้เราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยครับผมเป็นห้องที่แบบเหมือนโดนขังอยู่เลยเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่ะมันก็จะมีโทเทมบอกด้วยนะครับโอ้โหคุณผู้ชมเยอะจริงอะไรจริงเนี่ยซึ่งแต่ละโทเทมเนี่ยมันน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมดูอย่างน้อง creeper ดิโอ้โหตาแป๊วเลยนะครับซึ่งมีอะไรอีกไหมโอ้โหเยอะมากอะดูน้อง strider ดิโอ้โหน่ารักเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็จะมีแบบให้เลือกเป็นเล่นอิสระนะครับกับ story mode เหรอผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันคุณผู้ชมเอาล่ะจากวันนี้เรา warp มาแล้วนะครับซึ่งเฮ้ยคืออะไรอยู่ๆกล่องก็หายไปนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นอิสระแล้วนะครับผมไหนดูดิมีโทเทมอะไรมั่งเนี่ยเราต้องมาลองกันดูนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้โทเทมได้ใช่ปะเราก็ต้องเจ็บก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราน้องฮาร์ดมาแล้วกันนะครับอ่าโอเคแล้วเราก็จะให้มันมาตบเราครับผมอ่ามือนึงเนี่ยถือโทเทมไว้ใช่ไหมเอ้ยลืมใน bedrock เนี่ยมันถืออีกมือนึงไม่ได้ใช่ปะงั้นก็ไม่เป็นไรครับมาอย่างแรกมันก็จะเป็นแบบว่าอสลอตเนี่ยครับผมคือนี้มันเป็นโทเทมที่แบบมันจะช่วยชีวิตเราตามปกติใช่ไหมวะต้องโดนตบดูครับเจ้านี้ก็มาดิพี่ชาเจ้านี้ใกล้ตายแล้วครับเอ้าคือตายไปเลยเหรออ๋อคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบเวลาเราถือเนี่ยเราจะได้พลังจากโทเทมแทนนะครับนึกว่าแบบเราเนี่ยต้องตายก่อนเนี่ยผมถึงจะได้พลังอะไรเงี้ยเอาบอกอย่างแรกเลยแล้วกันอสลอตนะครับซึ่งเราก็น่าจะได้เป็นแบบตีแรงปะกับหายใจใต้น้ำได้นะครับขอลองหน่อยขอลองหน่อยเจ้านี่กลายเป็นน้องอสลอตนะครับผมว่ายน้ำไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมว่ายเร็วจัดนะครับแล้วก็ไม่มีแบบฟองน้ำขึ้นมาเลยเนี่ยเออโกงดีเหมือนกันแฮะเอาล่ะไอซอมบี้ครับผมเออต่อไปเฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอโอ้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพลังอสลอตเนี่ยโหดจริงอะไรจริงว่ะต่อไปก็จะเป็นอ่ะค้างคาวนะครับซึ่งพอเราเป็นค้างคาวเนี่ยมันหน้ามือตามัวไปหมดเลยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือการบินได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีฮะผมว่าแบบคือมันบินได้อะแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย <laughs> ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเออว่ะแป๊บนึงนะถ้าเราต่อยหมูเนี่ยทีเดียวตายเลยปะเฮ้ยโหดจริงว่ะแล้วก็อย่างที่สามนะครับเหมือนว่าจะเป็นอ่ะน้องผึ้งนะครับผมไหนดูซิผึ้งของเราเฮ้ยเวลาเดินเนี่ยมันจะมีแบบดอกไม้เนี่ยโผล่มาด้วยนะครับก็คือแค่เราวิ่งเนี่ยมันก็เป็นการปลูกดอกไม้แล้วเหรอโอ้โหพื้นที่แถวนี้แบบดูสดใสไปเลยนะครับน่ารักอะดูดิเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเวลาเราวิ่งเนี่ยเหมือนแบบมาเติมบล็อกดินไปด้วยนะครับอารมณ์เหมือนแบบเราจะบินได้เลยอะแต่ก็ไม่ใช่นะสมมติว่าจะถมที่เนี่ยเราแค่วิ่งเลยนี่หว่าถือว่ามีประโยชน์นะครับเนี่ยเอาใหม่ดิอย่างต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังของน้องเบสนะครับผมบินได้ปะบินไม่ได้นะแต่ว่าเฮ้ยสามารถคลิกขวาได้ว่ะแล้วก็เป็นการปล่อย fireball ออกมานะครับเฮ้ยเดี๋ยวนึกอะไรออกแล้วครับเมื่อกี้มีน้องวัวน้องหมูใช่ไหมเราจะปล่อย fireball เข้าไปครับเจ้านี้เอ้าไม่โดนว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เออเนี่ยโดดเข้าไปดิครับแล้วเราก็จะได้เนื้อสุกมากินนะครับผมใช้นี้ต่อยไปเลยนี่เรียบร้อยฮะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า cat เนี่ยครับผมหรือน้องแมวนั่นเองน้องแมวทำอะไรได้อะคลิกขวาไปครับไม่มีอะไรนะก็คือแบบน้องแมวก็จะมี night vision นั่นเองนะครับก็คือถ้าไปตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีประโยชน์นั่นเองครับผมแล้วอย่างต่อไปฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้องไก่นั่นเองน้องไก่ทำอะไรได้ครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นแบบว่า slow falling นั่นเองนะครับนี่ตกแบบช้าๆใช่ไหมคือตกจากที่สูงเนี่ยไม่ตายแน่นอนนะครับเอาง่ายๆเลยเอาสมมติเราใช้คู่กับไอ้นี่นะค้างคาวใช่ไหมแล้วก็เวลาตกเนี่ยเราจะถือน้องไก่นะครับเราก็จะเหมือนแบบบินได้นั่นเองคุณผู้ชมนี่ค่อยๆลอยลงมาเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปอันนี้คืออ่าน้องวัวนะครับอ๋อเขาบอกว่าโทเทมน้องวัวเนี่ยมันเอาไว้เคลียร์แบบว่า status แบบผิดปกตินะครับผมถือค้างคาวแล้วกันอะแล้วผมก็ถือวัวนะครับอ๋อนี่ไงสามารถลบแบบเอฟเฟกต์ได้เลยอ่ะจัดว่ามีประโยชน์จัดเลยครับนี่คลิกขวาปุ๊บมันก็จะลบนะครับผมแล้วถ้าเป็นแบบว่า creeper ล่ะครับนี่หน้าตาแบบน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมดูตามันดิโคตรแป๊วอ่ะคลิกขวาต้องระเบิดแน่เลยผมว่าจัดไปโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมจบวันนี้มาให้ใกล้น้องหมูแล้วกันนะครับสวัสดีเพื่อนระเบิดไปเลยครับนี่ตายเลยครับผมพลังของโทเทม creeper นั่นเองนะครับซึ่งเรามาลอง test พลังระเบิดดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหนนะครับเราจะทำการเสก iron golem มาครับผมเอาล่ะมาจากวันนี้ระเบิดไปดิครับเฮ้ยล้าวจัดเลยว่ะกลับมาดิสองที่ตายเลยเหรอแรงกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นโทเทมโลมานั่นเองคุณผู้ชมซึ่งคลิกขวาเนี่ยมีอะไรปะไม่มีนะครับแต่ว่าจริงไม่ต้องเดาหรอกคุณผู้ชมมันน่าทำให้เราเนี่ยว่ายน้ำเร็วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมเร็วเกินอันนี้เร็วเกิน <laughs> เร็วกว่าเรืออีกนะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็น The Flash แล้วเหรอคือแบบเราว่ายน้ำเร็วมากอะความเร็วนี่มันเวอร์เกินไปคุณผู้ชมว่ายข้ามทะเลด้วยแบบเวลาแป๊บเดียวได้เลยอะก็คือเราวิ่งบนน้ำได้เลยเหรอ <laughs> โอ้โหอันนี้คือ bug แล้วคุณผู้ชมความเร็วระดับนี้มันไม่ใช่มนุษย์แล้วแล้วก็อย่างต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า Elder Guardian นะครับซึ่งเวลาเราถือเนี่ยเหมือนว่าเราจะขุดช้านะครับผมแต่ว่าลองลงน้ำแป๊บนึงหายใจใต้น้ำได้นั่นเองนะครับผมแต่นึกว่ามันจะมีพลังแฮะไม่เป็นไรอย่างต่อไป Enderman เลยละกันครับเหมือนแท่งอะไรสักอย่างเลยอะคลิกขวาไปดิเฮ้ยก็คือแบบว่ามันทำหน้าที่เหมือนเป็น Ender Pearl คุณผู้ชมเวลาเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะไป Enderman นี้ไปนั่นเองนะครับซึ่งไปไกลแค่ไหนวะน่ะ What the fuck เฮ้ยมันไกลเกินมานึงเอาเป็นว่าใกล้ๆแล้วกันนะครับต้นไม้ตรงนี้ไปถึงหรือเปล่าจากวันนี้ถึงแล้วนะครับนี่เป็นไงแล้วก็จะ warp มาเลยครับผมถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็น Ender Pearl นั่นเองครับผมโยนไปปุ๊บเราก็จะ warp ไปปั๊บเลยนะฮะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะซึ่งมันไม่มี damage ด้วยครับผมและก็อย่างต่อไป fish totem นะครับโทเทมน้องปลาอย่างนั้นเหรออันนี้เหมือนกันเลยคุณผู้ชมต่างแค่แบบว่าเอฟเฟกต์นี้มันดีกว่านะครับถามว่าทำไมเพราะมันขุดได้เร็วปกติเลยฮะไม่มีแบบว่าขุดช้านะครับผมต่อไปก็จะเป็นน้องการนั่นเองในน้ำผมเห็นมีศัตรูอยู่นะเหมือนว่าจะเป็นเจ้า drown นะครับเพราะว่าแกเนี่ยมันยิงลูกไฟได้เลยเลยว่ะนี่ไงเอาลงน้ำปุ๊บแบบไม่มีพลังอะไรเลยฮะนึกว่ามันจะระเบิดอ่ะอ่ะถ้ายิงใส่เนี่ยก็จะเป็นการจุดไฟนะครับผมโอ้โหระเบิดหน่อยก็ได้นะปาใส่น้องแกะแล้วกันนะครับเอ้าไม่ตรงด้วยโอ้โหมันเบ้ซ้ายอ่ะคุณผู้ชมแย่แล้วเฮ้ยไปตรงๆหน่อย <laughs> จะโดนไหมเนี่ยวันเนี้ยเออนี่ไงโดนไปแล้วนะครับตายดิตายดิขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะเนื้อสเต็กแกะแบบสุกๆนะครับเอาไปไหนวะน่ะช่างมันแล้วกันแล้วก็อย่างต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้องแพะนั่นเองนะครับให้น้องแพะเหรอถ้าเราใช้ตบมันจะเป็นยังไงวะลองดูแล้วกันนะครับเอ้ยไม่ต้องตบเลยนี่หว่าแค่แบบเราถือไว้เนี่ยมันก็จะผลักศัตรูไปรอบๆเลยนะครับนี่กระเด็นแล้วผมโดนไปดิเหมือนจะโดน damage ด้วยนะครับใช่ไหมอยู่ใกล้ซอมบี้ไปเห็นปะมันจะโดนผลักอ่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าได้ดูเนี่ยน่าจะเป็นแค่การผลักนะครับแบบยังไม่ค่อยมี damage อะไรเท่าไหร่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาวางครับตรงนี้นะครับแล้วก็น้องแพะของเรา เออนี่ไงมันก็จะโดน knockback นั่นเองนะครับกระเด็นไปดิครับผมแต่ถ้าจะทำร้ายมันได้เนี่ยเดี๋ยวหาพลังอย่างอื่นเด้อถ้าเป็นตอนนี้ยังไม่มีว่ะสำหรับอย่างต่อไปนี่ก็จะเป็น fox นะครับหรือว่าหมาจิ้งจอกนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเราถือนี้ไว้เนี่ยเราจะเก็บของได้ไกลขึ้นนะครับสมมุติว่าผมโยนไข่แบบนี้แล้วกันแล้วก็ถือ fox นะครับไหนดูซิอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมถ้ามันอยู่ห่างๆเนี่ยมันก็ดูดเข้าตัวได้นะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็กนั่นเองแล้วก็อย่างต่อไป guardian ครับผมเฮ้ยอันนี้น่าจะแบบโอเคอยู่ละมั้งอ๋อคุณผู้ชมเหมือนว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะทำให้แบบตัวที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยครับมันโดนพิษนั่นเองอะสมมติเป็นน้องแกะใช่ไหมนี่ไงคุณผู้ชมยืนปุ๊บแบบน้องแกะก็โดนพิษตายเลยนะครับอ่าถึงเวลาแก้แค้นแล้วเจ้าฮัทเมื่อกี้เนี่ยเราทำอะไรเองไม่ได้ว่ะขอหน่อยขอหน่อยเดินเข้ามาใกล้นะครับโดนไปนี่ไงติดพิษแล้วครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราหนีกันเลยดีกว่า <laughs> ไม่ยุ่งแล้วเอออย่างต่อไปเลยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นอ่าม้านั่นเองครับผมซึ่งคลิกขวาปุ๊บแบบโอ้โหวิ่งเร็วจะจัดเลยคุณผู้ชมพลังม้านั่นเองนะครับเร็วแบบวิ่งข้าม biome ได้อะสุดยอดสุดยอดถือว่ามีประโยชน์ครับผมแล้วก็ไอ้แกะเนี่ยผมลองยังวะไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะคือเวลาเราถือไว้เนี่ยมันจะมีขนแกะพุ่งออกมานะครับแบบเด้งทีละอันอะไรเงี้ยแล้วก็ random สีด้วยนะครับผมจะว่ามีประโยชน์มันก็มีประโยชน์แหละคือถ้าเรายืนทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ออกมาเรื่อยๆนั่นเองคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือแบบได้มาประมาณนี้นะครับถือว่าดีอยู่แหละมั้งเอาล่ะอย่างต่อไปเลยละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า iron golem นะครับผมรูปร่างมันเหมือนไอรอนแมนเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูซิมันทำอะไรได้นะครับเฮ้ยคลิกขวาแล้วแบบระเบิดเหรอเอาใหม่ดิสมมติว่าถ้าเป็นฮัทอะเฮ้ยคลิกขวาปุ๊บแบบเหมือนมันโดนพลังกระเด็นไปเลยอะนี่ไงจากวันนี้นะครับเหมือนว่าจะมีพลังต่อสู้เพิ่มแล้วอะเออโดนไปดิยังไม่เห็นตายสักทีเลยแรงปะเนี่ยเหมือนจะไม่แรงเลยคุณผู้ชมคือมันแบบแค่กระเด็นอะแล้วถ้าเป็นอย่างต่อไปล่ะครับ llama totem นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะคือลามามันทำให้เราบินได้เหรอดูดิคุณผู้ชมเวลาเราถือเนี่ยแล้วก็วิ่งไปนะครับมันก็จะมีเป็นแบบพรมโผล่มานะครับผมแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันเกี่ยวกับลาม้ายังไงวะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถสร้างเป็นแบบพื้นที่บนอากาศได้เลยนะครับดูดิแล้วก็แบบมีสีสันจะจัดเลยนะแล้วก็อย่างต่อไป magma cube นะครับผมเหมือนจะเพิ่มพลังในการกระโดดฮะได้ jump boost กับกันไฟนะครับถือว่าดีเหมือนกันนะนี่ตอนนี้มีไฟพอดีเลยเราก็จะโดดไปเลยครับไหนดูดิกันไฟจริงหรือเปล่านี่ไงโอ้โหคุณผู้ชมชิวจัดเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นเห็ดนั่นเองครับผมเอาล่ะเหมือนเขาบอกว่าแบบถ้าเราเดินผ่านไอ้เจ้าเห็ดเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ tower นะครับผมใช่ปะเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆมันจะไม่ได้ผลจริงเหรอมันไม่ได้ผลอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่างมันก่อนละกันนะครับอย่างต่อไปก็จะเป็นแพนด้านะครับผมซึ่งมันก็จะมี sugar cane โผล่มาเรื่อยๆเลยนะครับเป็นอาหารให้เราอย่างนั้นเหรอแต่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะสามารถปั๊มได้ครับผมแล้วก็อย่างต่อไป phantom นั่นเองนะครับเวลาเราถือเนี่ยเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขึ้นนะครับดูดิเวลาตอนกลางคืนแบบผ่านไปแป๊บเดียวเองอะเอาไว้ข้ามเวลาเหรอนี่เรากำลังถือ time machine อยู่เหรอครับเนี่ยดูดิแป๊บเดียวก็คือแบบเวลามันหมุนแบบนี้แล้วนะฮะฟื้อผ่านพ้นไปนะครับผมเอาเป็นว่าอ่าให้มันเป็นตอนเช้าแล้วกันเนาะเอาเป็นน้องหมูด้วยว่ะนี่ pig totem นะครับคลิกขวาไปเฮ้ยเดี๋ยวนะสามารถกินได้ด้วยว่ะเฮ้ยนี่มันอาหารที่แบบไม่มีวันหมดนะครับผมโหโคตรแจ่มอ่ะคุณผู้ชมอ่าสมมติว่าเราโดนฮาร์ดตบแล้วกันมาทำให้ตัวเองหิวนิดนึงนะครับทีนี้ก็กินเข้าไปแล้วผมนี่ของดีของดีอย่างต่อไปก็จะเป็นอ่ะ pillager totem เหรอฮะทำอะไรได้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะคลิกขวาแล้วแบบเป็นกระเสก iron golem นะครับแล้วถ้าคลิกรัวๆล่ะเออคลิกขวาไปดิจากวันนี้นะครับเรามีบอดี้การ์ดว่ะโอ้โหโคตรเยอะคุณผู้ชมแล้วถ้าเราเสกครับนี่ไงไอ้พวกนี้มันก็จะโดนแบบลูกน้องของเรารุมกระทืบนะครับโหเราเยอะมากเลยอะ iron golem เป็นล้านครับผมใครมันจะมาทำอะไรได้มันจะเต็มตัวก่อนหรือเปล่าวะเพราะว่าอันเก่าก็แบบเก็บกลับเข้าไปซะหน่อยละกันนะครับไม่งั้นแบบใส่ไม่ครบแน่เลยว่ะโอเคจากวันนี้เกือบไม่พอนะครับโอ้โห โทเทมมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยเยอะแบบเยอะมากอะอย่างต่อไปก็จะเป็นอ่ะ polar bear นั่นเองครับผมซึ่ง polar bear เนี่ยเวลาเราถือปุ๊บมันก็จะมี strength นั่นเองนะครับไหนดูความแรงนี่ต่อยไปดิโอ้โหทีเดียวตายเลย <laughs> นะฮะโคตรโหดแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น rabbit นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหกระโดดสูงมากเลยคุณผู้ชมนี่ต้นไม้สูงใช่ไหมแล้วก็กระโดดขึ้นไปดิครับเอ้าขึ้นไม่ถึงวันนึงวันนึงเอาใหม่ขึ้นมาอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็โดดขึ้นไปนี่ไงได้แล้วครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าทำไมไม้ birch นี่มันสูงจังวะแล้วก็อย่างต่อไป Ravager นะครับเฮ้ย Ravager เหรอมันก็ต้องโหดดิคลิกขวาไปครับเฮ้ยคลิกขวาปุ๊บแบบเป็นการคำรามนะครับผมซอมบี้อย่างงี้ใช่ไหมทำการคำรามเข้าไปนี่กระเด็นไปเลยครับผมโดนไปดิโดนพลังคำรามไปดิโหกระเด็นโคตรไกลนะครับแต่ว่ามันเจ็บหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะไม่เจ็บว่ะแล้วถ้าเป็นอย่างต่อไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็น shulker นะครับไหนลองดูดิคลิกขวาไปนี่ไงก็จะเป็นการปล่อยพลังนะครับผมที่จะทำให้มันบินขึ้นไปนั่นเองแต่มันก็ลงน้ำอ่ะไม่เห็นเจ็บเลย ใช้พลัง polar bear แล้วกันนะครับนี่ตบมันไปเลยเฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าดีเหมือนกันนะแบบเราหมั่นไส้ใครเนี่ยเราก็ปล่อยพลังนี้เข้าไปเลยครับผมและมันก็จะบินได้นั่นเองนี่น้องหมูบินได้นะครับอย่างต่อไปก็จะเป็น silverfish นะครับผมเฮ้ยอันนี้มันจะดีป่าวะเนี่ยอ๋อเหมือนว่าแบบถ้ามีหินอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะเสก silverfish ขึ้นมาได้นะครับ อ๋อคุณผู้ชมเหมือนว่าจะต้องเป็นแบบ stone ปกติเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการเสก silverfish นั่นเองแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเลยคุณผู้ชมไปดีกว่าฮะอย่างต่อไปก็จะเป็น skeleton นะครับผมซึ่ง skeleton ก็จะเป็นการยิงธนูนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะน้องวัวนะครับยิงเข้าไปตายไปดิครับนี่สองทีตายครับผมก็ถือว่าแบบมีธนูที่แบบสามารถยิงได้ไม่จำกัดเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปครับผม slime totem นั่นเองน่ารักอีกแล้วนะครับทำให้เราสามารถกระโดดเด้งดึงได้ครับผมจามบูนั่นเองเฮ้ยแต่ว่ากระต่ายน่าจะสูงกว่าป่ะอ่ะคือเหมือนกระต่ายนะครับแต่ว่าพลังมันจะลดลงมานิดนึงนะนี่ก็เป็นกระโดดแบบนี้ครับผมและก็อย่างต่อไป snow golem นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมันจะมี snow โผล่มาคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเราคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็นการปา snowball ด้วยนะครับเฮ้ยน่าสนใจอ่ะคุณผู้ชมขอลองวิ่งลงก่อนเอาใครลงไปนะครับปึ๊บอ่ะตรงนี้แล้วกันก็คือเวลาเราวิ่งเนี่ย snow อยู่ชั้นด้านบนนั่นเองครับผมซึ่งถ้ามัน stack กันเรื่อยๆเนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นชั้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วแหละคุณผู้ชมอย่างแรกก็จะเป็นซอมบี้นั่นเองนะครับถ้ามันมี villager เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นซอมบี้ได้นะครับผมนี่ไงเปลี่ยนเป็นซอมบี้ villager นะครับแต่ว่าทำทำไมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ะเอาเป็นว่ามันเปลี่ยนได้แล้วกันอย่างต่อไปก็จะเป็น spider นะครับผมแมงมุมเหรอไหนดูดิคลิกขวาไปก็จะเป็นการพ่นใยนั่นเองนะครับนี่ทำให้ม็อบที่เราต้องการเนี่ยไม่สามารถหนีไปได้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเป็นแบบว่าน้องหมึกอ่ะหายใจใต้น้ำได้นะครับคือพวกที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์นี้ทุกตัวเลยคุณผู้ชมแล้วถ้าเป็น strider ล่ะอ๋อนี่ไงตรงข้ามกันนะครับ strider มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยกันไฟได้นั่นเองก็คือแบบถ้าเราไปวิ่งบนลาวาเนี่ยก็จะไม่เป็นไรเลยครับผมแล้วอย่างต่อไปนี่ก็จะเป็นอ่า turtle นะครับหรือแบบน้องเต่านั่นเองมีพลังป้องกันนะครับกับอยู่ในน้ำนั่นเองคุณผู้ชมอยากรู้พลังป้องกันมันดีแค่ไหนอะเสกอันนี้มาแป๊บนึงน้องฮัทนะครับแล้วก็ turtle ไปก็มาดิครับเอาล่ะก็เหมือนแบบมันจะตบเราไม่เข้าเลยนี่หว่าโอ้โหโคตรถึกคุณผู้ชมถึกจริงว่ะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอะไอ้เล่ากระเลมก็น่าไม่เข้าปะแป๊บนึงแป๊บนึงจากวันนี้นะครับตบไปตบคืนมาดิเออว่ะคุณผู้ชมขนาดไอ้เล่ากระเลมเนี่ยมันยังตบเราไม่เข้าเลยนะครับโอ้โหโหดจัดครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปดีกว่า <laughs> ไม่งั้นโดนแน่เลยฮะอย่างต่อไปก็จะเป็น villager นะครับซึ่งเวลาเราถือไว้เนี่ยเราก็จะมีเอฟเฟกต์บอกว่าฮีโร่ปะฮีโร่ของหมู่บ้านอ่ะก็น่าช่วยแบบเวลาที่เราซื้อของกับ villager เนี่ยมันจะลดราคาให้นะครับและก็อย่างต่อไปเป็น witch นะครับผมหรือว่าแม่มดนั่นเองมันจะสุ่มได้เอฟเฟกต์นะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็น night vision ใช่ปะมันจะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นพิษปะวะขึ้นชื่อว่าสุ่มเนี่ยมันก็น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ครับอ่าเฮ้ยแต่นี่ก็เป็นการไฟต่อเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะดีก็ได้นะครับผมอีกสักรอบแล้วกันไหนดูซิได้อะไร ได้อันเดิมเลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่ามันก็น่าจะมีแต่เอฟเฟกต์ที่มันดีๆนะครับแล้วก็อย่างต่อไปครับผม Wither Skeleton เนาะเดี๋ยวเราไปหาน้องแกะดูดีกว่าทำอะไรได้หรือเปล่านะครับวันนี้น้องแกะเฮ้ยน้องแกะโดนสถานะ Wither ว่ะแล้วถ้าเป็นลุงอะลุงก็โดนเหมือนกันนะครับโอ้โหก็ถือไว้คือแบบไอ้พวกนี้ก็จะโดนสถานะ Wither ตายหมดเลยว่ะศักดิ์สิทธิ์จริงครับพลังของ Wither ครับผมดูดิก็ถือไว้เนี่ยเราใช้พลังคำสาปกับพวกมันเลยอะอารมณ์ feel นั้นเลยคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนจะมีเป็นแบบ zombie pigman เหรอทำอะไรได้ฮะเฮ้ยคลิกขวาแล้วแบบฟ้าผ่าเหรอเฮ้ยอันนี้มันโหดนะเนี่ยเอาใหม่ลง villager นะครับเจ้านี่ฟ้าผ่าไปดิครับเฮ้ยเปลี่ยนเป็นแม่มดได้เลยนะครับแต่ว่าโทเทมใน mod นี้เนี่ยมันจะเป็นแนวที่แบบเราถือโทเทมแล้วก็คลิกขวาใช้พลังเลยนะครับไม่ใช่แบบต้องตายก่อนเนี่ยผมถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยอ่ะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นตามนะครับผมก็สามารถไปซื้อตามได้ใน Marketplace เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ